ผมมีความมั่นใจครับว่าพี่น้องประชาชนต้องการเดินหน้าประเทศ การเลือกตั้งครั้งนี้จะสูสีมาก ผมมั่นใจว่าเราได้สสเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 40 นาทีนะครับวันนี้จับเข่าคุยกับว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยคุณ yingluck ชินวัตรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมก็ต้องถามว่าหาเสียงมาจนถึงวันนี้
ค่ะ
มั่นใจว่าชนะ
เรียนว่าหาเสียงในวันนี้ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายแล้วคงต้องรอฟังผล หลังจากวันเลือกตั้งมากกว่าค่ะ
แต่ว่าตัวเองมั่นใจไหม
ก็ดีขึ้นค่ะต้องเรียนว่ากระแสหลังจากที่ได้ลงไปชี้แจงพี่น้องประชาชนนะคะก็กระแสดีขึ้นเพราะว่าพี่น้องได้ฟังในเรื่องของนโยบายต่างๆ
ฮะ ครับ
แต่ก็ยังเหลือเวลาอีก3 อาทิตย์ไงคะค่ะก็คงต้องดูต่อไปค่ะ
คนในพรรคของคุณ yingluck บอกว่าชนะถล่มทลายแน่
จากภาพรวมเราเห็นอย่างนั้นนะคะแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะบอกแบบนี้เพราะว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังเหลือเวลาอีก3 อาทิตย์อย่างที่เรียน
ลึกๆก็ยังกลัวว่า3 อาทิตย์อาจจะพลิกผัน
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถือว่าเสียงตอบรับดีขึ้นแต่ถามว่าจะไปถล่มทลายหรือเปล่าอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่อยากจะพูดแบบนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ยังรอเสียงของประชาชนแล้วก็ผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกนะคะ
ครับ ที่ผมถามก็เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยกำลังปั่นกระแสให้ตัวเองหรือเปล่าทำเหมือนว่าจะชนะแน่อย่างนั้นอย่างนี้จริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ถามในฐานะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
บอกตรงๆกับประชาชนถึงความมั่นใจวันนี้เนี่ยจริงๆคิดว่าชนะแน่หรือเปล่า
ก็เรามั่นใจว่าเราจากที่ฟังกระแสนะคะณวันนี้ต้องเรียนว่าเอาณวันนี้ดีกว่าว่า
ครับ
ณวันนี้ก็ถือว่ามั่นใจว่าในเรื่องของเสียงส่วนใหญ่ประชาชนตอบรับในเรื่องของเสียงส่วนใหญ่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เรียนว่าอาจจะเร็วเกินไปที่จะบอกว่าฟันธงเลยเพราะมีเวลาอีก3 อาทิตย์นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการลงพื้นที่ก็ยังต้องลงไปพื้นที่อีกหลายพื้นที่อยู่ค่ะ
ผมวันก่อนถามคุณอภิสิทธิ์ผมถามตรงๆว่าถ้าประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นรัฐบาลบ้านเมืองประเทศจะล่มสลายหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถามคุณ yingluck ว่าถ้าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งสมมุตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้จนในวันถึงวันที่3ถ้าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแต่ไม่ได้ตั้งรัฐบาล จะเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองไหม
มันตามกติกานะคะโดยมารยาทโดยถ้าคุณสรยุทธ์อยู่ในวงการการเมืองก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตามหลักเนี่ยก็จะถือเสียงของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ว่า
ครับ ครับ
ประชาชนโหวตเสียงให้กับพรรคไหนพรรคนั้นก็ควรจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ควรจะได้จัดตั้งรัฐบาล
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ
ถ้าไม่ใช่แปลว่าอะไรคะ
ก็แปลว่าพรรคอันดับสองอาจจะรวมเสียงตั้งรัฐบาล
ซึ่ง เราคิดว่าถ้าอย่างนี้ถือว่าถ้าเราบอกว่าเราเคารพในเสียงประชาชนระบอบประชาธิปไตยก็คือการเคารพในเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ครับ
ฉะนั้นประชาชนเลือกพรรคไหนมาเป็นส่วนใหญ่ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยก็อยากจะเรียน ขอให้ในเรื่องของในระบอบของประชาธิปไตยนั้นควรจะเคารพสิทธิของประชาชนค่ะ
แต่ว่าแบบไทยอาจจะมีอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าใครรวมเสียงได้มากกว่าตั้งรัฐบาล
ใช่ไหมคะ อันนั้นก็คงต้องถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คงต้องบอกว่า ประชาชนพี่น้องประชาชนที่เลือกมาแล้วสุดท้ายเราไปฟังเสียงส่วนน้อยมันก็เท่ากับว่าเราไม่เคารพกติกาแล้วประเทศชาติจะก้าวไปสู่ความสามัคคีปรองดองได้อย่างไร
อืม อืม อืม
จริงแล้วการที่เคารพในเสียงของการเลือกตั้งนั้นถือว่าเป็นด่านแรกหรือเป็นประตูแรกในการที่จะเป็นจุดเริ่มของการปรองดองด้วยซ้ำไป
ครับ อืม ฮะคุณ
ค่ะ
yingluck ยืนยันในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ต้องได้ตั้งรัฐบาล
ตามมารยาทแล้วควรจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ถ้าพรรคอันดับหนึ่งแต่ไม่เกินครึ่งไม่สามารถรวมเสียงได้อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าพรรคอันดับสองก็เถอะแต่เขารวมเสียงได้ก็เป็นเสียงส่วนใหญ่เหมือนกันคุณ yingluck ไม่เห็นด้วย
ก็อันนั้นก็เป็นไปได้แต่ใน step แรกนั้นก็ต้องให้พรรคไหนก็ได้ที่เป็นพรรคเสียงส่วนใหญ่
อืม
เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล
ใช่
สมมุติในทางกลับกันถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นอันดับสองเราก็ต้องรอเฉยๆ
อืม อืม
ถูกไหมคะว่าไม่ไปมารวมทีมในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
อืม
ก็ต้องให้สิทธิ์ก่อนจนถึงระดับหนึ่งก่อนถ้าจัดตั้งไม่ได้จริงๆแล้วถึงจะเป็นพรรคที่สองในการที่จะร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
ผมถึงกลับมาถามว่าถ้าเกิดเป็นอันดับหนึ่งสมมุติแล้วไม่ได้ตั้งรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
จะวุ่นวายไหมจะมีคนเสื้อแดงออกมาชุมนุมบ้านเมืองเกิดความโกลาหลไหมฮะ
ก็อย่าเรียนอย่างนั้นเพราะดิฉันก็ไม่ทราบว่าข้างหน้าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
อืม
แต่ว่าอยากเรียนว่าเสียงของประชาชนเป็นเสียงที่สำคัญและประชาชนตัดสินใจที่จะเลือกมาด้วยพรรคเพราะวันนี้เองระบบของการเลือกตั้งก็เลือกพรรคถูกไหมคะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเลือก ถึงเลือกบุคคลน
อืมั้
นตรงนี้เองก็มาจากเสียงของประชาชนแล้วอย่างนี้เราจะมีเลือกตั้งไปเพื่ออะไร
อืม เพราะฉะนั้นไม่คิดว่าจะไปถึงจุดนั้นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอันดับหนึ่งได้ก็ได้ตั้งรัฐบาลแน่
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอันดับสองก็ไม่ยุ่ง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ เพราะว่าวันนี้ประชาชนก็เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งให้เคารพในสิทธิของประชาชนแล้วทำไมเราจะต้องกลับไปฝืนในสิ่งที่ประชาชนตัดสินค่ะอยากเห็นกติกาของการเลือกตั้งนั้นทุกคนยอมแล้วก็เคารพในเสียงของประชาชนค่ะ
อืม ครับอันนี้คืออยากเห็นแต่ในลึกๆในใจหวั่นไหวไหมฮะ
เรียนว่ามาคุยกันนะคะ
ถ้าเพื่อไทยถ้าคุณ yingluck บอกว่าปรองดอง
ค่ะ
ทุกฝ่ายมาคุยกันเถอะ
ค่ะ
นะฮะเอาคนกลางมานั่งคุยกันทำ1 2 3 4 5
ใช่ค่ะ
บทสรุปคนกลางว่ายังไงเอาตามนั้นถามประชาชนก่อนผมฟังอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคนอื่นเขาไม่มาร่วมด้วยจะทำไงฮะ
ก็ต้องพยายามค่ะก็ต้องเรียนว่า วันนี้ทุกคนก็เชื่อว่าอยากจะเห็นอยู่แล้วนะคะถามว่าดิฉันก็ต้องใช้ความพยายามค่ะ
อืม ฮะ อืม
ก็ต้องเข้าหา
อืม
เราจะรอว่าให้ทุกคนมาคุยกับเราก็คงเป็นไปไม่ได้เราก็คงต้องเข้าหาแล้วก็คุยให้มากที่สุดให้ครบทุกที่สุด
อืม ครับ
ค่ะ
ตั้งใจจะเข้าหาใครบ้าง
ก็ทุกฝ่ายมั้งคะอย่างเช่นอาจจะมาขอคำแนะนำทั้งกองทัพคือหลายๆฝ่ายค่ะเรียนว่าวันนี้เองยังไม่อยากที่จะบอกว่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเพราะว่าการที่บอกว่าคนเราจะไปสู่ความปรองดองพรรคเพื่อไทยก็คิดคนเดียวไม่ได้ก็ต้องนั่งคิดด้วยกันอาจจะมาคุยกัน
อืม อืม
ในครม.ในผู้ที่เกี่ยวข้องหลายๆท่านนักกฎหมายต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่มีความเป็นกลาง
ครับ อืม ครับ
ที่จะต้องมาหารือและให้คำแนะนำก่อนเบื้องต้นว่าเราควรจะคุยกับใครบ้างมีปัญหาอะไรไหมที่จะต้องไปปรึกษาหารือหน่วยใดบ้างค่ะ
อืม ครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะอีกด้านหนึ่งนะคุณ
ค่ะ
yingluck คนเสื้อแดงซึ่งเขาอาจจะเขารู้สึกว่าเขาสูญเสียเขาถูกกระทำเขารู้สึกอย่างนั้น 90 กว่าศพในช่วงเหตุการณ์ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อาจจะรู้สึกว่า คุณ yingluck หรือพรรคเพื่อไทยต้องไปดำเนินการกับคนที่กระทำกับเขา ในความรู้สึกของพวกเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วคุณ yingluck จะทำยังไง
ก็เรียนกลับมาว่าแยกเป็นสองส่วนนะคะก็เราจะดูว่าตั้งแต่หลังปฏิวัติ 19 กันยานั้นอะไรบ้างที่ไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม
อืม
นะคะเราก็จะดูตั้งแต่ตอนนั้นไป
อืม
นะคะก็รวมทั้งคดีทุกอย่างนะคะส่วนผู้ที่ได้รับความเสียหายก็ต้องเยียวยาผลกระทบแล้วก็ดูแลความช่วยเหลือต่างๆก็แยกเป็นสองส่วนเลยค่ะ
อืม อืม ฮะ เขาอาจจะเรียกร้องให้เอาผิดกับรัฐบาลชุดที่แล้วเจ้าหน้าที่ชุดที่แล้วคุณ yingluck จะตอบยังไง
ซึ่งต้องย้อนกลับไปดูหลักนิติธรรมก่อนว่ามันเป็นไปตามหลักหรือเปล่าถ้ายังไม่ได้รับความยุติธรรมก็ต้องให้ว่าไปตามกระบวนการกฎหมาย
อืม
แต่ถ้ามีกระบวนการกฎหมายแล้วให้ความยุติธรรมแล้วความนี้แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ผิดก็ต้องว่าไปตามกฎหมายในเรื่องของความผิด ดิฉันไม่ได้อย่างที่เรียนว่าไม่ได้แก้ไขจากสิ่งผิดเป็นสิ่งถูก
อืม
แต่ต้องการที่จะทำให้เกิดความยุติธรรมและเสมอภาคทุกๆฝ่ายค่ะ
คือไม่ได้อยู่ดีๆเข้ามาในรัฐบาลปุ๊บเลิกเลิกเลิกไม่ใช่อย่างนั้น
มีมาตรฐานเดียวค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ว่าไปตามกฎหมาย
ถูกต้องค่ะ
ฝ่ายไหนถูกดำเนินคดีก็ว่าไป
ใช่ถูกต้องค่ะว่าไปตามกระบวนการกฎหมายที่เป็นธรรมนะคะต้องใช้คำนี้ อันไหนที่ไม่เป็นธรรมก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ครับ
ค่ะ
ผมกลับมาเรื่องนโยบายบ้างเดี๋ยวจะไม่มีเรื่องนโยบายเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมฟังดูเอาที่เด่นๆ 2-3 วันหลังเนี่ยนะฮะเหมือนเกทับคู่แข่งไหม
ค่ะ
ประชาธิปัตย์2 ปีขึ้นค่าแรง 25% เพื่อไทยบอก 300เบี้ยยังชีพคนสูงอายุประชาธิปัตย์บอก500เพื่อไทยบอก600ถึง 1,100เกทับกันเท่านั้นเหรอ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ไม่ค่ะ เรียนว่าไม่ได้เป็นการเกทับแต่เป็นการที่เรามานั่งดูปัญหาข้อเท็จจริงอย่างค่าแรง300
อืม
บาทเนี่ยเราก็ไปดูตามในเรื่องของวันนี้สินค้าหรือค่าครองชีพต่างๆนั้นสูงขึ้น
อืม ครับ
ก็ต้องทำอย่างไรให้เขามีรายได้พยุงรายได้ตรงนี้ส่วนนี้คือก็ถึงเป็นที่มาของค่าแรง300
อืม อืม
บาทค่ะ
สภาอุตสาหกรรมบอกว่าไม่เห็นด้วยโรงงานจะเจ๊ง
ค่ะ
ถ้าโดน300 บาทค่าแรงขั้นต่ำ
ก็เรียนอย่างนี้ค่ะสิ่งที่อย่าไปดูแกนเดียวว่าจะเป็นแต่ค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้น300 บาท
อืม
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำเนี่ยเราเองนโยบายของเรานี้เรามองครบทั้งกระบวนการก็คือว่าตั้งแต่ในเรื่องของการให้ส่วนเขาเรียกว่าลดภาษี
อืม
นิติบุคคลจาก 30% ไปเป็น 23% ในปีแรก
ครับ
และ 20% ในปีที่
อืม
2ซึ่งตรงเนี้ยจากการที่ลดลงเนี้ยในแง่ของบริษัทหรืออุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมนั้นเขาก็จะมีเงินมากขึ้นถูกไหมคะเพราะเกิดจากการลดตรงนี้เพื่อที่จะมีรายได้มามีเงินมาจ่ายค่าครองชีพหรือการที่จะช่วยเหลือ
อืม
ระดับปริญญาตรีที่ 15,000 บาทค่ะ
คือค่าแรงขั้นต่ำ300ปริญญาตรี 15,000อันนี้นโยบายเพื่อไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จะทำได้ก็ต่อเมื่อลดภาษีนิติบุคคล
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยประมาณ 30%
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
30% เนี่ยลดลงมาปีแรกเหลือ
23%
ปีที่2เหลือ
20%
เป็นรัฐบาลทำทีมทันทีไหมฮะ
ก็ต้องทำควบคู่กันค่ะใช่ค่ะ
ทำทันทีคือภายในปีแรกบริษัทจะได้ลดภาษีเลยไหมฮะ
ทันที ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้มาถึงว่าปุ๊บมาผลักภาระ ค่าแรงขั้นต่ำให้กับบริษัทต่างๆโดยที่ไม่ได้มองถึงความเดือดร้อน
อืม ฮะ อืม
เราก็ต้องมองถึงความร้อนฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเรื่องภาษีควบคู่กันไป
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าการช่วยการลดภาษีนี้นะคะมันก็จะก่อให้เกิดเขาเรียกว่าระบบการใช้เพิ่มขึ้นจับจ่ายใช้สอยอำนาจการซื้อก็เพิ่มขึ้นประมาณ
อืม อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์เน็ตแล้วเนี่ยก็รัฐบาลก็มีภาษีเก็บคืนกลับมาได้อีก
อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าของถูกลง
ทั้งหมดนี้ผ่านการคำนวณใช่ไหมฮะ
ผ่านการคิดทั้งขบวนการมาหมดแล้วค่ะ
ว่าถ้าลดอย่างนี้ไปเพิ่มค่าจ้างอย่างนี้ลูกจ้างจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นไปซื้อของอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ผลิตจะได้ขายของได้
ถูกต้องถ้าตามหลักก็คือใช่ตามหลักก็คือว่าการที่จะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเกิดขึ้นได้นั้นมันก็ดูตั้งแต่เรื่องของการใช้จ่าย
นี่คำนวณมาหมดแล้ว อืม อืม
ภายในประเทศถูกไหมคะจากที่เรามีทุกคนเราไปช่วยเขาลดภาระค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
ลดหนี้ลดต่างๆ
อืม
แล้วก็รายได้เพิ่มในเรื่องของเงินขั้นต่ำก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอย
อืม
พอมีเงินก็มีเงินจ่ายภาษีกลับคืนมา
อืม
บริษัทก็มีรายได้ก็พร้อมที่จะลงทุนและขยายกิจการตรงนี้มันระบบมันก็จะหมุนเวียนเข้าไป ก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้น
ผมถามเป็นเวลาได้ไหมว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณ
ค่ะ
yingluck เป็นนายกเอาสักกี่เดือนที่จะประกาศลดภาษีนิติบุคคล เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำทันทีเอาสักกี่เดือนผมต้องรอกี่เดือน
ต้องเรียนว่าตัวรายละเอียดทั้งหมดนะคะก็มองว่าไม่เกิน3 เดือน 6 เดือนคงต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ไม่เกิน3 เดือน6เดือน
นะคะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คุณ yingluck มีคนบอกว่าจะเจอเหมือนพี่ชายก็คือคุณทักษิณ
ค่ะ
คือสมมติว่าได้เป็นนายกสมมติ
ค่ะ
มีคดีติดตัวทันทีคือคดีซุกหุ้น
ค่ะ
อาจารย์แก้วสรรกับคุณหมอตุล ไปร้องให้ดำเนินการตั้งเรื่องเป็นคดีขึ้นมา คุณ yingluck จะชี้แจงยังไง
ก็
หรืออาจจะไม่เป็นอันทำงานต้องมาสู้คดีเหมือนคุณทักษิณยุคแรกหรือเปล่า
เรียนว่าเอาเรื่องของตัวเรื่องของคดีเนี่ยนะคะต้องเรียนว่าจริงๆแล้ว มันยังไม่ได้เป็นคดีเลยยังไม่มีใครถูกกล่าวหาเลยแล้วก็สิ่งที่ดิฉันถูกนั่นถูกว่าก็คือว่ากลายเป็นผู้ผิดไปแล้วนะคะต้องเรียนว่าเรื่องนี้ก็ขอให้ว่าไปตามขบวนการกฎหมายก็แล้วกัน
อืม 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 อืม
นะคะถ้าถามว่าถ้าเมื่อทำงานสมมุติว่าเราได้เป็นรัฐบาลมีคดีติดตัวเปล่าก็อย่างที่เรียนว่าดิฉันเองก็พร้อมนะคะเคยเรียนต่อพี่น้องประชาชนว่าพร้อมที่จะรับการพิสูจน์แต่ขอให้อยู่บนกติกา
อืม
มารยาทที่เป็นธรรมด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังยืนยันหรือเปล่าที่ให้การไว้ว่าเป็นของคุณ yingluck คือซื้อหุ้นมาจริงๆยืนยัน
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะตามการให้การในศาลไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คุณทักษิณเอามาซุกไว้ อันนั้นก็ไปสู้คดีกันไปแต่ไม่กระทบใช่ไหมฮะ
ค่ะถูกค่ะ ไม่กระทบค่ะดิฉันก็เรียนว่าดิฉันก็มีหน้าที่ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เข้าใจได้แล้วก็อดทนค่ะ
อืม อืม
เพราะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเก่า
จะฟ้องคุณแก้วสรรคุณหมอตุลไหมฮะ
ทั้งหมด ก็นี้ก็คงเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ในภาพของดิฉันเองก็อยากจะก้าวไปสู่ความปรองดองก็ไม่อยากจะไปวนแต่เรื่องเก่าๆนะคะเพราะวันนี้พี่น้องประชาชนก็คงอยากฟังว่าบรรยากาศหาเสียงอีก3
อืม
เดือนพรรคเพื่อไทยจะมีนโยบายอะไร
อืม
มาให้มากกว่า
วันนี้รู้สึกว่าถูกรังแกไหม
ไม่อะค่ะก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกซึ่งความคิดเห็นก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องมีหน้าที่ชี้แจงแล้วก็แสดงความจริงใจแล้วก็พิสูจน์ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ เมื่อเสนอตัวมาแข่งขันถูกไหมฮะก็ต้องพร้อมรับการพิสูจน์
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อาจจะโดนหนักกว่านี้
ก็อดทนค่ะ
อดทนนะฮะ
ค่ะ
ท่านี้ไปอีกข้างหนึ่งบ้าง ฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเล่นสองทางทางหนึ่งทางหนึ่งคุณ yingluck บอกปลองดองอีกทางหนึ่งคุณณัฐวุฒิเปิดศึกหรือไม่อย่างนั้นก็มีเสื้อแดงไปป่วน ถ้าถามวันนี้เนี่ยคุณ yingluck จะตอบยังไง
เรียนว่าดิฉันอยากเห็นการเลือกตั้งนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะคะก็อยากขอร้องทุกภาคส่วนว่าแต่การแสดงออกถึงในเรื่องของความคิดสิทธิเสรีภาพโดยสงบนั้นอันนี้ก็เป็นสิทธิของทุกคนถูกไหมคะแต่เราก็ไม่อยากเห็นการรุนแรงเกิดขึ้น
ไม่ห้ามเหรอฮะว่าอย่าไปทำเลยจะไปแสดงความเห็นในช่วงนี้ก็อย่าทำเลยอย่างนั้นดีไหมหรือยังไง
ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านมีสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนนั้นดิฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปห้ามได้แต่ส่วนไหนที่เราคิดว่าเราให้ความร่วมมือได้ยินดีอยู่แล้วค่ะนะคะ
ครับ สุดท้ายจริงๆนะฮะเวลาหมดเดี๋ยวนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตกลงถ้าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งเนี่ยคุณ yingluck เป็นนายกใช่ไหมฮะ
เรียนอย่างนี้ค่ะว่า
ไม่ใช่เป็นตัวหลอกถึงเวลาเกิดคุณทักษิณไปเปลี่ยนคนอื่นมาเพื่อลดกระแสอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะก็วันนี้เองในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ เสนอดิฉันเข้ามาเป็นตัวแทนใช่ไหมคะก็เสนอในนามที่เป็นนายก
ครับ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของพี่น้องประชาชนค่ะว่าผลการเลือกตั้งนั้นพี่น้องประชาชนจะเลือกพรรคไหนถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยฉันเองก็พร้อมน้อมรับแล้วก็จะทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุดให้สมกับพี่น้องประชาชนไว้วางใจค่ะ
ขอบคุณครับคุณ yingluck ครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ